ครับ
กลางดึกแล้วกี่ทุ่มก็ไม่รู้คุณสโรจน์ก็เดินมือไขว้หลังออกจากบ้านก็บ้าน
อืม เดินพักข้างหลัง
คุณสโรจน์ก็อยู่ริมคลองไง
ครับ
แล้วก็มาเดินกลางดึกแล้ว มีนักศึกษาคนนักเรียนคนหนึ่ง ขุดต้นไม้ของมหาวิทยาลัย กำลังขุดอยู่จะเอากลับบ้าน คุณสโรจน์เลยถามแล้วก็คุยกันนะ
เออ เออ
แล้วก็สอนแล้วก็อบรมก็บอกว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิด
เออ
อย่าคิดว่า นิดหน่อยหรือว่ามากมายอะไร คำว่าถูกคือถูกอะไรเงี้ยเขาเข้าใจว่าสอนเอาอย่างนี้นะเพราะว่า
อืม
ก็นี่ก็คือสิ่งที่ข้าพเจ้าเคยสอน
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เขาสอนกันวันนั้นน่ะเราไม่รู้แต่คิดว่าคงเหมือนกับเรา
เออ อืม
เพราะว่า เวลาเราสอนลูกศิษย์เราจะสอนอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าฉันเกลียดเธอหรือว่าฉัน รักเธอเป็นพิเศษในฐานะที่เธอเป็นพระเอกประถมหรืออะไรไม่ใช่
อืม
สิ่งที่ถูกเราจะต้องทำ สิ่งที่เราผิดเราจะต้องเว้นไม่ทำ
อืม
ให้เราเป็น ตัวของเราคือคนที่ถูกต้อง จะสอนอย่างเงี้ยเสมอ
อืม
บอกไม่ใช่ว่ายิ่งใหญ่ไม่ใช่กว่าด้อยกว่าเปล่าถูกคือถูกเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูก
อืม
ถูกคือถูกผิดคือผิด
นะ
แล้วต้องรู้จักเคารพคารวะ
อืม
ขอโทษคนให้เป็น
อืม
ถ้าเราผิด ต้องขอโทษเขา
อืม
ไม่ใช่ว่าฉันแก่กว่าเธอฉันเก่งกว่าเธอฉันใหญ่กว่าเธอตำแหน่งฉันสูงกว่าเธอถ้าเราผิดเรารู้แล้วว่าเราผิดต้องรู้จักขอโทษ
อืม อืม อืม
ครูสอนเยอะคนสอนมากมาย ไม่รู้เขาเอาไปหรือเปล่าไม่รู้
อืม นะ <chuckles> อาจารย์ก็สอนอยู่ที่นั่นหลายปีนะตั้งแต่
สอนตั้งแต่ทรงศักดิ์
นะฮะ
รุ่นแรกเกียรติศรีพงษ์
จนกระทั่งถึงเกษียณไม่ได้ย้ายไปที่ไหนเลยฮะ
เกียรติ
อืม ลูกศิษย์อาจารย์ก็หลายรุ่นมากเลย ช่วง ที่มี นิสิตผู้หญิงเข้าไปเรียนเนี่ยมีหอพักไหมฮะหรือไม่มี
จำไม่ได้แล้ว
นะอ๋อ
รุ่นแรกๆนะ
แรกๆรุ่นอาจารย์ละมุนเป็นรุ่นแรก
แม้มันเป็นความแปลกประหลาด
บอกให้แต่ผู้ชายเรียนทีแรก
มันเป็นความแปลกประหลาดของ
อืม
นิสิตชายเขาเลยจ้ะ
<chuckles>
คือเขาเคยมีกันแต่พวกผู้ชาย
เออ
เล่นกันมึงว่าพาโวยโอ้ย
เออเออเออ
เหลือลายละไอ้หอหนึ่งหอสองเนี่ย
เออ
หอนอนน่ะ
ช่วงนั้นยังเป็นแฝดครูชั้นสูงใช่ไหม
โรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงถนนประสานมิตร
มีรับผู้ชายอย่างเดียว นะ
ต้องถามอาจารย์เลิศ
เนี่ยอาจารย์เลิศรุ่นแรกๆมันนะ
นั่นแหละเขาละ นั่นแหละเขาละฝึกหัดครูชั้นสูงถนนประสานมิตรแหละ
เออ อ่าเป็นนักเรียนประจำ
กันชุ่มเมืองปักก็ดูมันรุ่นแรกๆนะ
อืม
มันแอบสูบบุหรี่กันชั้นบน
<laughs>
นะชั้นบนตึกสองตึกสอง
อืมอืม
พอเราไปไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัววันหนึ่ง
อืม
ตะโกนเสียงดังลั่นเลยว่า <laughs> เรานึกขันในใจนะเดินหน้าเฉยใช่ไหม
เออเออ
เฮ้ยใครเอาเก่งเอาไป อาจารย์ศิลากำลังจะมาตรวจหออะไรไม่รู้ตะโกนกันให้ลั่นลั่นนะ
อ๋อตึกสองก็เป็นหอพักด้วย
มาก หมดตึกหนึ่งตึกสองสองหอ
อืม
ตึกสามเรียนอย่างเดียว
เรียนอย่างเดียว
แค่นั้นอ่ะ
อืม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 
บ่อน้ำฉันยังเคยไปว่ายน้ำอ่ะ
เออ
สระว่ายน้ำอ่ะ
สระมรกตด้วย
สระมรกต
<laughs> ช่วงนั้นน้ำยังใสนะ
วันอาทิตย์แม่ศิลาไป
ยังว่ายได้เออ เนี่ยไปว่ายน้ำในสระในบ่อนะ
เด็กเด็กไม่เคยเห็นอาจารย์ศิลาใส่เสื้อ คืออาจารย์ศิลาถ้าจะ ว่ายน้ำนะ
เออ
มันก็ต้องใส่กางเกงอาบน้ำใช่ไหม
เออ
ชุดอาบน้ำ ไม่เคยไอ้นุ่งกระโจมอกไม่เคยเกิดมาไม่เคยนุ่งกระโจมอก ว่ายไม่ออก
เออ
ก็เรียนหนังสือต่างประเทศตลอดอ่ะ
เออใส่ชุดว่ายน้ำ
ต้องใส่ชุดว่ายน้ำบ้า
ให้เด็กมาดูกันใหญ่
เราก็ไม่รู้ว่ามันดูไม่ดูเราไม่ได้ <laughs> อ่านไม่ดู ก็ไอ้ตึกสองไอ้หน้าตึกสองมันมีบ่
เออเอาใหญ่มาก
อใหญ่ ชวนน่าจะเหลียวไป
อืม
ไม่น่าจะเดี๋ยวก็จะนุ่งกระโจมอก
เออ
ฉันไม่เคยมีนุ่งกระโจมอกนี่เกิดมาไม่เคยมี
เออ
ไม่ นุ่งเป็น
อืม
ไอ้ใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยนะยังจำได้ติดอกติด หูอยู่เลย ตอนนั้นก็กลับมาจากเมืองนอกแล้ว
อืม
เขาก็ไป เที่ยวน้ำตกกันเขาบอกไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวน้ำตกเอาก็ไปเที่ยวน้ำตกกูก็ไปมาสิว่าอะไรทำนองนั้นนะก็ไป ก็จำได้ว่าไปกันอยู่มัน3 คันรถ
อืม
มีดร.โกตอนนั้นก็ ดูไม่แต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงานอีกตั้งแต่ แล้วก็มีใครแต่ใครแต่ใครจนก็ไม่รู้อุ้ย พวก นี่นะ เรายังไม่ค่อยรู้จักเลยพวกอาจารย์ที่จุฬาก็มีเป็น
อืม
ห้องสมุดเขาเข้าไปด้วยนะไม่รู้ใครแต่ใครนะ แล้วก็รถไปจอดเข้าที่น้ำตกอะไรไม่รู้น้ำตกอะไรไม่รู้ว่ามันคือจำได้แต่ในหัวสมองเนี่ยนะ
อืมอืม
ว่าเนี่ยตรงนี้เป็นน้ำตกตรงนี้เป็นไอ้โค้งลงมาตรงนี้แล้วก็ในรถที่จอดเนี่ยนะ
อืม
ใครจะไปรู้หรอว่า คนไทยเขาไม่ใส่เสื้ออาบน้ำกัน
อืม
เขานุ่งกระโจมอกกันอะไรต่ออะไรใครจะรู้เลย เขาบอกว่าจะไปเที่ยวน้ำตกน้ำใหญ่ไหมว่าเรามีแต่ตึกชุดอาบน้ำหลายตัว
อืม
จะใส่ไปชุดอาบน้ำไม่แน่ข้างในอีกนะโอ้ย
อืม
กลายเป็นดาวเด่นอะไรก็ไม่รู้ พอรถจอดเข้านะ เขาก็ พวก ผู้หญิงทั้งหลาย
อืม
จำไม่ได้หรอกว่าเขาไปเปลี่ยนเป็นนุ่งกระโจมอกกันหรือเปล่าอะไรก็จำไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ เราก็หลบไปข้างรถปั๊บ
อืม
ปุ๊บเสร็จออกมาเป็นชุดว่ายน้ำคนเดียว ถึง โดดลงไปในน้ำผงคนน้ำกระจาย ทุกคนหยุดทำทุกอย่างวิ่งมาดู
<laughs>
ไม่รู้ ไม่เคยรู้เลยว่า
อืม
เขาไม่นุ่ง ชุดว่ายน้ำกันคนไทย
อืม
เขานุ่งกระโจมอกกันทั้งนั้นนะโถเอ๋ยกูเอ๋ยกู
อืม
มันมาจากเมืองก็เรียนหนังสือ ต่างประเทศตลอด
เออ
รู้ว่าโง่
<laughs> กลายเป็นเรื่องประหลาดเลย
โง่โง่ โง่ชะมัดเลย ไม่รู้อะไรทุกอย่างจริงๆแล้วก็ทำสิ่งที่ตัวทำเนี่ยคือเข้าใจว่า
เออ
ไม่ผิด ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดขนบประเพณีไม่ผิดอะไรเข้าใจอย่างนี้ทุกตลอด
อืม อืม อืม
แล้วสั่งสอนอบรมใครต่อใครก็พูดอย่างนี้ว่า
เออ
เราทำอะไรอย่าผิดศีลธรรมอย่าผิดกฎหมายอย่าผิดอะไรนะ
ถิ่นเทาแดงเอ้ยเคยสุขทุกวัน ก่อนยังเคยเห็นกลับเป็นเพียงฝัน ฝันความหลังเก่าหลอนใจเราเหลือเกินข่มใจ